กลับมาติดตามชมชิงช้าสวรรค์กันต่อกับช่วงชิงช้าสวรรค์ Contest นะคะ ในบรรยากาศของการเริ่มต้นฤดูหนาววันนี้เป็นคู่ที่ 2 แล้วที่เราจะค้นหานะคะ โรงเรียนที่ 2 ที่จะผ่านเข้าไปในรอบ 8 ทีมสุดท้ายค่ะ
ครับ
ผ่านไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ นั่นคือโรงเรียนเมืองคงนะคะ จากจังหวัดนครราชสีมาค่ะ มาถึงเสนาประสิทธิ์
นี่เขามาครั้งแรกเลยครับ ปีที่ 5 นี่เขาบอกเขาดูมาแล้วหลาย ๆ ปีเขาพร้อมแล้วเขาจึงมาครับเสนาประสิทธิ์จากจังหวัดพระนครศรีอยุธยาส่งเข้าประกวดด้วยบทเพลงสาวเพชรบุรี
ค่ะ
โอ้
สาวเพชรบุรีต้นฉบับก็นะ
ค่ะ พุ่มพวงดวงจันทร์
พุ่มพวงดวงจันทร์เป็นผู้ขับร้องเพราะมาร้องที่รายการเราบ่อย
ก็มากันบ่อยนะคะ
บ่อย
แล้วก็ ครูที่แต่งก็ศิลปินแห่งชาติครูชลธีธารทอง
ครับ
นะครับท่านแต่งไว้เพลงนี้ก็ต้องยอมรับนะมันทำนองไทยเดิม
ค่ะ
นักร้องก็อย่างที่เรียนให้ทราบว่าเพลงช้าอย่างนี้นักร้องก็ต้องเป็น พระเอกเป็นนางเอกกันนะฮะ
พระเอกนางเอก
ก็ดนตรีทำนองไทยเดิมมันก็ไม่มีอะไรเพราะว่าก็ขอดูการเล่นของโรงเรียนเสนาประสิทธิ์กันแล้วกัน
เพลงนี้จริงๆแล้วในมุมมองของผมเนี่ยคือว่าเป็นเพลงอยู่ในฐานะเพลงตัดสิน น้องๆยอยศพลอเลยถ้าร้องดีก็ได้เลยได้เป็นแชมป์ชนะเลย แต่ถ้าพลาดนะเห็นก็เห็นแผลเวอะหวะเลย
โอ้โหวะเลยด้วย
เพราะโดยทำนองเป็นทำนองไทยเดิมนะฮะแล้วก็ลูกเอื้อนจัดจ้านมากเพราะ
ค่ะ
พูดได้ไงครับ
ฉะนั้นก็อยากฟังครับอยากฟังว่า เสนาจะทำได้ดีแค่ไหนครับ
จริงๆจริงๆบอกว่าเห็นเยอะมากเนอะ
ใช่ค่ะ
เห็นมาถ้ารายการเนี่ยนับ 20-30 คนแล้วมั้ง
ได้ค่ะ
นะครับเรื่องราวของสาวเพชรบุรีผมเชื่อมั่นอย่างหนึ่ง เพลงนี้นะเอาตัดสินไปเลย ถ้านักร้องมาดีมีชัยไปค่อนผมอยากให้กำลังใจเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ให้กำลังใจดีกว่าเพราะว่า
มาครั้งแรก
มาครั้งแรก
ความรู้สึกว่าน้องมาครั้งแรกแล้วเรื่องการตื่นเวทีมันจะมีตลอดเวลาอย่าไปตื่นเต้น
ค่ะ
สบายๆเวทีแห่งนี้เป็นเวทีของน้องโดยตรงเลยไม่ใช่ของครูสามท่านขอให้น้องโชคดีครับ
ได้เลย ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
แต่เราอยากเห็นน้องๆเขาโชว์ความสามารถแล้วล่ะไปชมกันเลยนะคะโรงเรียนเสนาประสิทธิ์นะคะในบทเพลงสาวเพชรบุรีค่ะ
เยี่ยม
วาสนา พาใจเศร้า ปล่อยให้เรา เฝ้าคอยเก้อ ชะเง้อหา นี่หายไป เกือบปี มิเห็นมา น้องตั้งตา คอยพี่ที่เพชรบุรี หนุ่ม ทุ่ง กระโจมทอง ฝากแรงรักลอยล่อง สู่ห้องใจฉัน เสียงเพลงที่ครวญชวนใจหวั่น ฝากรำพันถึงเพชรบุรี พบกันปีกลายก็เมืองเพชรนั้นไกล ไกล แค่ นี้ แล้วยายไม่มา เลยนี่เกือบจะปีที่รอเช้า เย็น มี หนุ่ม ชาวกรุง ฝากความรักหมายมุ่ง ไม่วางเว้น ถึงมีสร้อย ทอง200 เส้น ก็ไม่เห็นหวังเรียงเคียงชม แล้วใคร ลืมใคร ข่าวว่าพบรักใหม่ นครปฐม น้องยังกล้ำกลืนฝืนใจคม สุดระทมแสนทรมาน มองยอ ดเขา วัง ยอดเขาสูงคอตั้ง จวนเสียดฟ้า ทอ บุญลูกมีเพียงต้นยา วาสนา จึงพาเป็นรอง สาวเมืองน้ำตาลฝากเพลงเศร้าลอยผ่านจากใจ น้อง ขอ ถามสักคำยังคุณคง ทุ่งกระโจมทองไง มีสองใจ
สวัสดีค่ะ น้องๆเสนาประสิทธิ์นะคะสวัสดีค่ะ
โอ้สวยงามทั้งนั้นเลยหวัดดีลูก
แหมสีสันแจ่มจรัสเลยเชิญข้างหน้าเลยนะคะนักร้องนำ
โอ้
มาจาก
สวัสดีค่
โห
จังหวัดอยาทยุทธ
ะ
อยุธยา
อยุธยา
โอ้นักร้องนำออกมานี่ให้พลอบพลแลบไปหมดเลยพรึบพรับ
ปรับมาแนะนำตัวเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวทักษพรมาลาเพชร ชื่อเล่นชื่อนุกค่ะ อายุ 15 ปี กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนเสนาเสนาประสิทธิ์ค่ะ
แล้วทำไมถึงวันนี้พอในช่วงชิงช้าสวรรค์คอนเทสต์ทำไมถึงเลือกเพลงนี้มาประกวดคะ
ค่ะ เพลงนี้ก็เป็นเพลงที่หนูชอบด้วยค่ะ แล้วก็ส่วนใหญ่นะคะ หนูก็จะถ่ายทอดเพลงนี้ได้ดีค่ะ แล้วก็เป็นเพลงที่ร้องค่อนข้างยากด้วยค่ะ
อ๋อก็คือหลายเหตุผลด้วยกันเอาล่ะมาถึงตรงนี้แล้วนะคะน้องนุกขอแรงเชียร์กำลังใจหน่อยเพราะว่าโรงเรียนเราเนี่ยเพิ่งจะมาครั้งแรก
ค่ะวันนี้นะคะโรงเรียนเรานะคะโรงเรียนเสนาเสนาประสิทธิ์นะคะก็ได้มาประกวดเป็นครั้งแรกนะคะก็ขอให้ทุกๆคนนะคะชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและก็ผู้ชมทั่วประเทศนะคะช่วยเป็นกำลังใจให้พวกเราชาวโรงเรียนเสนาเสนาประสิทธิ์ได้ประสบความสำเร็จด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
หวานมาก
ครับ
ขอบคุณนะคะน้องนุกขอบคุณขอให้โชคดีค่ะมา ขอเสียงตบมือเป็นกำลังใจให้โรงเรียนเสนาเสนาประสิทธิ์ค่ะ
และขอเชิญโรงเรียนเมืองคงนะคะขึ้นบนเวทีเลยค่ะเราไปด้านโน้นกัน
เชิญมาทางนี้กัน
จริงๆแล้วผมมองว่าโรงเรียนทั้งสองโรงเรียนน่ะถึงว่าจะใหม่ทั้งคู่นะแต่เห็นการเล่นแล้วไม่ใหม่เลย ทั้งสองเรียนต้องชมว่าโอ้ มาเหมือนเก๋าเกมว่างั้นเถอะนะครับเอาเรามาดูเรื่องของดนตรีนะครับโรงเรียนเมืองคงจากนครราชสีมา ชีวิตเด็กท้องนานะครับเพลงนี้ก็ถือว่าเป็นการลักษณะขึ้น intro ในสร้างสรรค์มาใหม่เริ่มแต่นักร้องที่ร้องเกริ่นเพื่อจะเข้าบทเพลงแล้วนะครับสร้างดนตรีตรงนั้นสร้างกลุ่มก้อนขึ้นมาใหม่ทำได้สวยเสียงนักร้องกับ คนที่ร้องเกริ่นเพื่อจะเข้าหัวตรงหัวเพลงแล้วพอขึ้น intro มันก็เลยทำให้กลมกลืนก็ทำวางคู่ประสานดีนะขึ้นมาวงใหญ่แล้วส่งให้นักร้องร้อง แล้วพอในช่วงโซโล่นะครับก็ใช้ขลุ่ยเป็นตัวนำมาก็ถือซะว่าแหมโรงเรียนเมืองคงวางคอร์ดได้ดี voice คอร์ดคู่ประสานพวงใหญ่ได้ดีฟังแล้วกลมกลืนก็ดนตรีดีมากนะครับ
อ๋อ
มาถึงโรงเรียนเสนาประสิทธิ์จากจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับใช้เปิงมาง ปะหัวขึ้นมานะครับแล้วขึ้นวงใหญ่ นะฮะแล้วก็ส่งให้นักร้องร้อง ตอนช่วงรับก็เหมือนกันก็รับด้วยวงใหญ่ก็ถือว่ารับทำในลักษณะของเหมือนต้นฉบับนะฮะแต่ก็ ไม่เคยได้ยินที่โรงเรียนนี้มาแต่เสนาประสิทธิ์ก็ถือว่าเล่นแล้วไม่รกฟังให้นักร้องร้องได้โดดเด่นนะครับดนตรีก็เล่นได้ดีนะครับเยี่ยมมากนะฮะ
ที่โรงเรียนแรกครับโรงเรียนเมืองคง ผมไม่มั่นใจว่าคนที่เลือกกิ่งมาร้องเพลงนี้นี่เลือกเพราะ ฟังเสียงกิ่งแล้วหาเพลงมาให้เหมาะหรือเปล่า หรือว่าไปเลือกเพลงแล้วก็เอาคนหาคนมาร้องแต่มันลงตัวกันมาก เสียงเขามีอาการย้อนยุคอยู่พอสมควร เป็นไพเราะแต่มีความย้อนยุคอยู่ในเนื้อเสียงของเขา ซึ่งเพลงนี้นี่ถ้าเสียงคนร้องเป็นอีกแบบหนึ่งมันจะเป็นเหมือนมันจะขัดแย้งกันอยู่ในตัวแต่นี่มันไปด้วยกันเลยรวมๆแล้วนี่แทบจะไม่มีที่ติ
อ้าว
แทบจะไม่มีที่ติ จะมีบางคำเท่านั้นเองที่ยังมีปัญหาเรื่องการอ้าปากเลยสักอย่างทำให้คำไม่ชัดอย่างเช่นแล้วก็อาการออกมาครั้งแรกนี่ดูทื่อเกินไปนิดหนึ่งที่คำว่าทื่อเนี่ยผมคิดว่ามันอาจจะเกี่ยวเนื่องกับใส่เสื้อดำและลายแบบนี้มันค่อนข้างที่จะ ในความรู้สึกมันกลัวๆเหมือนกันภาพรวมทั้งหมดทำได้ดีนะฮะมีบางคำบางประโยคเท่านั้นเองที่ยังไม่ชัดนะครับก็ถือว่าสุดยอดมาก ส่วน เสนานะฮะถามว่าทำได้ดีไหม ก็ถือว่าเก่งนะฮะทำได้ดีเลยตั้งแต่ต้นจนจบเพียงแต่ว่าคำว่าไพเราะมันไปรออยู่ไกลหน่อยเท่านั้นเองเพลงนี้ มันเหมือนว่าถูกทั้งหมดแต่มันอาจจะยังไม่ถึงขีดสุดของคำว่าไพเราะ นะฮะก็อยากให้พัฒนาต่อไปครับผม
โอ้โห
ครับผมโอ้โห
มาที่ครูเทียมค่ะ
ครับ
ในส่วนของโชว์ทั้งสองโรงเรียนเริ่มจากโรงเรียนแรกก่อนคือโรงเรียนเมืองคงค่ะ
ครับ ก็ต้องขอชมก่อนนะครับว่าคิดงานได้สวยมาดูเรื่องเสื้อผ้า คือว่ามันลงตัวทั้งวงนะฮะทั้งวงดูแล้วมันมาด้วยกันได้หมดยกเว้นนักร้อง เหมือนครูมีความคิดเดียวมองปั๊บครูสลาแล้วมองตรงกันว่าไม่ควรเป็นดำเพราะมันไม่ขนาดนั้น ถ้าเป็นน้ำเงินเป็นน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยยังได้หลีกเลี่ยงดำเพราะดำแล้วมันดูแบบมันทุกข์มากเลยนะมาดูเรื่องท่าเต้นวันนี้ก็ดูเนียนนะฮะดูเนียนภาษาเต้นเนียนนี่ถือว่าเข้าข่ายดีแล้วก็ ชอบส่วนหนึ่งที่สอดแทรกวัฒนธรรมเข้ามาเล่น แทรกแล้วไม่เสียเพลงแทรกแล้วอารมณ์เพลงจะต่อเนื่องคือนิดนึงแล้วมันเป็นการแสดงที่นิดนึงแต่ว่ามันสามารถกระชากให้เราสนใจมันได้แต่มาติดใจตอนนึงเพลงนี้มันบอกว่าอยู่กันสองคนฝาแฝดแต่ฝาแฝดหน้าไม่เหมือนกันเลยว่ะ มันแฝดตรงไหนอ่ะ
ไข่คนละใบค่ะ
ฮะ มันฟ้ากับเหวว่ะ การคิดงานอย่ากระโดดข้ามความสำคัญถ้าจะเอาคะแนนติไปนิดนึงแต่อยากบอกว่าวันนี้เมืองคงหายไปนานแต่กลับมาก็ค่อนข้างทำได้สมบูรณ์ครับ
เย้ เสนาประสิทธิ์ค่ะ
เสนาประสิทธิ์เนี่ยคงมีความรู้สึกหนึ่งถามว่าเป็นแฟนชิงช้าสวรรค์จริงเปล่าวะอันนี้แค่นักร้องมานั่งแค่ใส่ชุดนี้นั่งแค่ครูเตรียมพูดไป800 ครั้งว่าชุดนักร้องกับแค่ไปกันไม่ได้ ชุดออกหรูนั่งแค่เนี่ยพูดบ่อยนะเรื่องเสื้อผ้าเนี่ยครูมองว่า มันไม่ลงตัว ตั้งแต่ฉากตัวเล่นแล้ว ตัวพระเอกที่มาจากกรุงเทพกับตัวนักร้องมายืนคู่ไงก็ไม่ใช่หนังเรื่องเดียวกัน อันนึงหนังเจ้าอันนึงหนัง เป็นยุคอีกยุคหนึ่งเข้ามานะครับแล้วก็มาดูถึงตัว ผู้หญิงที่อยู่นครปฐมอันนี้ไปอีกอันหนึ่งเลยนะมันก็เลยว่าเอ๊ะมันจะไปยังไงนะหนังเรื่องนี้พยายามจะดูนะอันนั้นต้องดูเหมือนกับเพลงที่จะเล่นถ้ามีเขาเล่นไปแล้วพยายามศึกษาการเล่าบอกเรื่องราว ท่าเต้นจากเนื้อหาสาระจากท่าเต้นอันนี้ครูชอบการร้อยวางมือต้องยอมรับว่าน้องวางมือกันได้สวยมากลายมือเป๊ะเป๊ะเลยอ่ะอันนี้ชอบมากๆกับการที่วางลายมือสวยขอเวลาเขานิดนึงให้เขาได้รวบรวม
ค่ะ
ทุกอย่างให้ลงตัวน่ากลัวโรงเรียนหนึ่งเลยครับขอให้โชคดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
และโรงเรียนที่สองที่ผ่านเข้ารอบ8ทีมสุดท้าย ได้แก่ โรงเรียน เมืองคงจากจังหวัดนครราชสีมาครับ
ค่ะวันนี้นะคะพวกเราก็มาครั้งแรกนะคะ ก็ทำเต็มที่แล้วนะคะ ครั้งหน้ามันยังมีอีก เรามั่นใจนะคะว่าเราต้องมาต่อเราครั้งหน้าเราจะทำให้ดีกว่านี้ค่ะ
หนูอยากบอกอาจารย์และ ผู้ปกครองทุกคนว่าพวกหนูทำดีที่สุดแล้ว พวกหนูเสียใจมากที่ไม่ได้ชัยชนะกลับไป ให้กับโรงเรียนเสนาเสนาประสิทธิ์ของเรา หนูก็ขอโทษชาวอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาทุกท่านด้วยค่ะ
พี่ส้ม
โอ้
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรลูก
พี่โดก็พูดบ่อยเนาะไม่ต้องขอโทษหนูไม่ได้ทำอะไรผิดนะคะ
เนี่ยไม่ใช่เป็นการทำผิดลูกมันเป็นการ
โชว์ความสามารถของเรา
ชกแข่งขัน
แพ้วันนี้เราไม่ใช่แพ้ตลอดชีวิตเสมอไหร่นะ
ใช่มันเป็นก้าวแรกของชีวิต
ก็ ขอแสดงความ เสียใจกับโรงเรียนเสนาด้วยนะคะถึงจะไม่ชนะวันนี้แต่ก็พวกเราก็จะเป็นกำลังใจให้ในครั้งต่อๆไปนะคะ
ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะโรงเรียนเมืองคงนะคะจากจังหวัดนครราชสีมานะคะก็ได้รับทุนการศึกษา 20,000 บาทนะคะจากน้ำผลไม้ดีโดและเครื่องเล่น VCD DVD Family ค่ะ
และสำหรับโรงเรียนเสนาเสนาประสิทธิ์นะคะก็รับทุนการศึกษา 20,000 บาทค่ะ
ขอบคุณคณะกรรมการทั้ง3ท่านนะคะ
ครับสัปดาห์หน้าครับค้นหาโรงเรียนที่3ที่จะเข้าไป8ทีมสุดท้ายคู่ไหนล่ะโรงเรียนไหนใหม่หรือเก่าอ้าว
วันนี้พวกเราลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ